สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เรื่องเล่าหลอนๆสำหรับเรื่องเล่าที่เราจะเล่าในค่ำคืนนี้ จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรนั้น เดี๋ยวเราไปติดตามรับฟังพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปรับฟังกันก็อย่าลืมนะคะ อย่าลืมไปกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ทางช่องได้ทำคลิปต่อๆไป เรื่องนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังค่ะ เราแต่งงานอยู่กินกับสามีมาหลายปีแล้ว เรากับสามีทำไร่ทำสวนเหมือนชาวบ้านทั่วๆไปนี่แหละค่ะ ในตอนเช้าจะออกไปนา พอตอนเย็นจะกลับมาบ้าน ใช้ชีวิตอยู่แบบนี้ดังปกติทั่วไป จนกระทั่งมันมาเกิดเรื่องราวขึ้นในครอบครัวของเรา ในวันนั้นเรากับสามีไปนอนเฝ้าสวนที่นาค่ะ ใกล้จะถึงช่วงที่เก็บผลผลิตได้แล้ว เลยต้องไปนอนเฝ้าสวนทุกวัน ถ้าหากไม่ไปเฝ้า ไม่คนก็สัตว์นี่แหละค่ะ จะเข้ามาขโมยได้ เลยจำเป็นต้องไปนอนเฝ้าสวนในทุกๆคืน แต่มันก็มีเรื่องราวแปลกๆเกิดขึ้น ในคืนนั้นเรานอนกับสามีอยู่ในกระท่อมหลังเล็กๆ มันก็ดึกมากแล้วค่ะ เราก็นอนหลับไปแล้ว ส่วนสามีก็หลับไปแล้วเช่นกัน ทีนี้เราได้ยินเสียงสามีพูดละเมอพร่ำเพ้อไปเรื่อยๆ เราก็เลยสงสัยว่าเป็นอะไร ปกติสามีก็ไม่เคยนอนละเมอเลยค่ะ เราก็เลยไปสะกิดจนสามีรู้สึกตัว แต่เขาก็ไม่ได้พูดไม่ได้บอกอะไรเราเลยในคืนนั้น จนกระทั่งในคืนต่อมา สามีของเราก็นอนละเมออีกแล้วค่ะคำพูดที่เขาละเมอออกมานั้น เราก็ฟังไม่เป็นภาษานะคะ ไม่รู้ว่าพูดอะไร จับใจความไม่ได้เลย เราก็เลยเข้าไปปลุกสามี สามีก็ตกใจขึ้นตื่นกลางดึก เราก็เลยถามว่า พี่ พี่เป็นอะไรหรือเปล่า เห็นพี่นอนละเมออยู่2 คืนติดๆกันแล้ว พี่เป็นอะไรไหม สามีก็เลยตอบมาว่า พี่ฝันแปลกๆนะ พี่ฝันเห็นผู้หญิงคนหนึ่งมา2 คืนติดๆแล้ว เธอเป็นผู้หญิงที่หน้าตาดีมากเลยนะ ผิวขาวรูปร่างก็ดี เขามาหาพี่ทุกคืนเลย และมาชวนให้พี่ไปอยู่ด้วย เราก็เลยถามต่ออีกว่า อีผู้หญิงคนนั้นเป็นใครพี่ และพี่เคยเห็นเขาหรือเปล่า เป็นคนในหมู่บ้านเราไหม พี่ก็ไม่เคยเห็นนะไม่ได้รู้จักด้วย ไม่ใช่คนในหมู่บ้านเราแหละ แล้วในฝันพี่ตามเขาไปไหม พี่ยังไม่ได้ตามเขาไปดอก พี่ก็มาสะดุ้งตื่นตกใจตอนที่น้องมาปลุกนี่แหละ พี่ยังไม่ได้ตามเขาไปเลย เราก็พูด พี่โชคดีแล้วล่ะ ที่พี่ไม่ตามเขาไป ท่าทางจะฝันไม่ดีแล้วล่ะพี่ แต่สามีก็บอกว่า อย่าคิดมากหรอกมันก็แค่ฝัน พี่ไม่ได้คิดจะไปมีคนอื่นเลยนะ มันก็แค่ฝันนะน้องน้องอย่าคิดมากเลย จากนั้นเราก็นอนหลับกันต่อค่ะ จนผ่านไปอีกหลายคืน แต่มันมีอยู่คืนหนึ่ง เป็นคืนที่เราเสียใจมากที่สุด ในคืนนั้น เราก็ไปนอนเฝ้าสวนอยู่กับสามีเหมือนเดิม และคืนนั้นมันเพลียมากเลยค่ะ จากการทำงานในตอนกลางวัน พอหัวถึงหมอนก็นอนหลับเลย มารู้สึกตัวอีกทีเอาก็ตอนกลางดึก ไม่รู้ว่ากี่โมงกี่ยามไปแล้ว ในตอนนั้น เราได้ยินเสียงสามีร้องเรียกอยู่ในลำคอ แต่ด้วยความที่เราเพลียมาก จะลุกขึ้นไปดูก็ลุกขึ้นไม่ไหวค่ะ คือมันง่วงมาก แล้วทีนี้ จู่ๆเสียงสามีก็เงียบไป เราก็เลยคิดว่าไม่น่าจะมีอะไรแล้วล่ะ ก็เลยนอนหลับต่อไม่ได้ลุกขึ้นมาดูสามีเลย จนกระทั่งเราตื่นขึ้นมาในตอนเช้า ปกติ เราจะตื่นตั้งแต่เช้ารุ่งเลยเพื่อที่จะมาทำงาน แต่ทีนี้เรารู้สึกตัวแล้ว แต่เราก็หันไปดูสามี ทำไมสามียังไม่ตื่นมาสักทีเลยค่ะ เพราะปกติเราจะลุกขึ้นมาพร้อมกัน เราก็เลยร้องเรียกหาสามีและเข้าไปปลุก แต่พอเราไปจับตัวสามี มันแข็งทื่อไปหมดทั้งตัวเลยค่ะ เขย่าตัวเรียกเสียงดังแต่สามีก็ไม่ยอมตื่นขึ้นมาเลย เราก็เลยไปตามญาติญาติให้มาดูค่ะ เนื่องจากว่าญาติก็ทำสวนอยู่ใกล้ๆ พอญาติมาถึงญาติก็บอกว่า สามีของเรานั้นน่าจะเสียชีวิตไปแล้ว พอเรารู้แบบนั้นก็ช็อกตกใจมาก ร้องไห้ใหญ่เลยค่ะ ทางญาติก็เข้ามาปลอบ และเขาก็ถามว่าก่อนหน้านี้มีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า เราก็เลยเล่าเรื่องสิ่งที่สามีเคยบอกเอาไว้ ว่าเคยฝันเห็นผู้หญิงคนนั้นบ่อยๆและพอทางญาติได้ฟังเขาก็เลยพูดว่า สามีเราน่าจะถูกผีแม่ม่ายเอาชีวิตไป เราก็เคยได้ยินเรื่องเล่าต่อๆกันมาเกี่ยวกับเรื่องของผีแม่ม่าย แต่เราไม่เคยประสบพบเจอมาด้วยตัวเอง จนมาเกิดขึ้นกับสามีของเราเองนี่แหละค่ะ เขาว่ากันว่า ผีแม่ม่าย จะมาเข้าฝันผู้ชาย จะมาหลอกล่อให้ผู้ชายหลงให้ผู้ชายชอบ และถ้าถึงขั้นไปมีอะไรกับผีแม่ม่าย ผีแม่ม่ายก็จะเอาชีวิตไปอยู่ด้วย มันก็หมายความว่าผู้ชายคนนั้นจะต้องตาย ก่อนหน้าที่สามีเราเสียชีวิตนั้น ก็ไม่ได้มีอาการป่วย ไม่ได้มีอาการบาดเจ็บอะไรเลยนะคะ อยู่ดีๆเขาก็เสียชีวิตไปเลย บางคนก็พูดว่าเป็นการไหลตาย คือนอนเฉยๆก็เสียชีวิตไปเลย หลังจากนั้น ข่าวการตายของสามีของเราก็ร่ำลือไปทั่วหมู่บ้าน ว่าณตอนนี้ผีแม่ม่ายกำลังออกอาละวาดอย่างหนัก บ้านไหนที่มีผู้ชาย ตามความเชื่อของชาวบ้านเขานะคะ ก็จะมีการเอาเสื้อผ้าสีแดงมาแขวนเอาไว้หน้าบ้าน และมีการเขียนเอาไว้ว่าบ้านนี้ไม่มีผู้ชาย และยังมีความเชื่อที่ว่าให้ทำเป็นหุ่น และเอามาตั้งเอาไว้หน้าบ้าน แล้วใส่เสื้อผ้าเหมือนกับผู้ชาย แล้วก็เอาประหลัดขิกมาติดเอาไว้ตรงกางเกง ให้ผีแม่ม่ายเห็น เหมือนเป็นการหลอกล่อไม่ให้ผีแม่ม่ายเข้ามายุ่งเกี่ยวกับผู้ชายในบ้าน พอผีแม่ม่ายเห็นหุ่นดังกล่าว ก็จะเอาหุ่นนั้นไปแทนที่จะมาฆ่าชีวิตผู้ชายในบ้านไป มันก็เป็นความเชื่อของแต่ละบุคคลไปนะคะ และมันก็มีอีกหลากหลายความเชื่อที่ชาวบ้านเขาเชื่อกัน หลังจากที่สามีเราเสียชีวิตไปแล้ว มันก็มีข่าวลือกันว่า มีผู้ชายในหมู่บ้านที่เสียชีวิตติดๆกัน 4-5 คน โดยที่ไม่ได้ทราบสาเหตุเช่นกันค่ะ จนชาวบ้านเขาก็เชื่อกันอย่างหนัก ว่าการตายของผู้ชายในหมู่บ้าน ต้องมีสาเหตุมาจากผีแม่ม่ายเป็นอย่างแน่นอน บ้านไหนที่มีผู้ชายพอตกค่ำแล้ว ก็ต้องปิดบ้านปิดเรือน บางคนก็ถึงขั้นให้ผู้ชายย้ายไปอยู่ที่หมู่บ้านอื่นก่อนเพื่อความปลอดภัย ตามความเชื่อเกี่ยวกับผีแม่หม้าย ผีตนนี้ เป็นผู้หญิงที่มีความชั่ว ชอบไปเป็นชู้กับสามีคนอื่น ทำให้สามีภรรยามีอันต้องแยกทางจากกัน บางก็ว่าเคยรับกรรมให้เป็นโสเภณี พอตายไปจิตแห่งกามตัณหายังอยู่ไม่ละทิ้ง ทำให้ไม่ได้ไปเกิด จนกลายเป็นวิญญาณเร่ร่อนที่ออกอาละวาดในยามค่ำคืน เพื่อตระเวนหาชายหนุ่มไปเป็นสามีในเมืองผี บางคนก็มีความเชื่อว่าผีแม่หม้ายคนนี้เป็นม่ายตั้งแต่ยังสาว มีความต้องการทางเพศสูง มากๆในผู้ชาย จึงทำอวัยวะเพศหรือประหลัดขิก อันใหญ่โตทาด้วยสีแดง ให้ประหลัดขิกนั้นโผล่ออกมานอกกางเกงของหุ่น บางบ้านทำใหญ่มากเพื่อให้ผีแม่หม้ายนั้นชอบใจ แล้วนำกลับไปเป็นสามี โดยไม่ได้มาสนใจชายหนุ่มในบ้านเลย เรื่องนี้มันก็เกิดขึ้นมานานแล้วนะคะ มันก็เป็นความเชื่อของแต่ละบุคคลไป บางคนก็เชื่อ บางคนก็ไม่เชื่อ เรื่องที่เกิดขึ้นนี้ มันก็ไม่สามารถที่จะหาข้อสรุปได้ ว่าสาเหตุการตายจริงๆแล้ว มันมาจากเรื่องราวความเชื่อของผีแม่หม้ายจริงหรือเปล่า หรือมันเป็นแค่การเสียชีวิตปกติทั่วไป นี่แหละค่ะ ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้น คุณผู้ฟังได้รับฟังกันแล้ว มีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ สำหรับคุณผู้ฟังท่านใดที่ฟังและชอบและถูกใจคลิปนี้ ก็อย่าลืมไปกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ทางช่องได้ทำคลิปต่อๆไป ในค่ำคืนนี้ หากใครที่มีประสบการณ์หลอนๆแบบนี้นะคะ ก็สามารถส่งเรื่องราวของคุณเข้ามาได้ที่แฟนเพจเรื่องเล่าหลอนๆนะคะ ค่ำคืนนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ก็ต้องขอขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่เข้ามาร่วมรับฟังกันด้วย อย่าลืมดูแลสุขภาพของตนเองนะคะ ด้วยความเป็นห่วง ฝันดี ราตรีสวัสดิ์ค่ะ